พระปลอมนะครับที่ออกไปเรี่ยไรนะฮะพี่น้องประชาชนเพราะว่าพระจริงเนี่ยเขาไม่ทำแบบนั้น
ครับ
และที่สำคัญนะครับเขายังแกล้งพิการอีกเมื่อวานนี้โดนจับกุมไปครับในพื้นที่พญาไทแล้วก็โดนจับสึกไปแล้วด้วยคือต้องบอกว่าในการจับสึกพระคนดังกล่าวเนี่ยผมใช้คำว่าคนละกันเพราะเป็นพระปลอมนะฮะ
อืม
โดนจับสึกไปแล้วทั้งหมดหกรอบด้วยกันโอ้โหเรียกได้ว่าตอนนี้เป็นอาชีพแต่เป็นอาชีพมิจฉาชีพในคราบผ้าเหลืองนะครับแต่ล่าสุดไม่ได้ห่มจีวรไม่ได้สวมผ้าเหลืองแล้วแต่เป็นห่มผ้าขาวมาเป็นชุดนักปฏิบัติการนักปฏิบัติธรรมเลยนะครับเรียกได้ว่าขับกระบะมาด้วยตัวเองด้วย
ครับ
ไปในพื้นที่นี้ครับเป็นตลาดหมู่บ้านบัวทองเคหะซึ่งแม่บ้านแล้วก็รวมไปถึงเนี่ยแม่ค้าพ่อค้าต่างๆที่เขาเห็นเนี่ยที่เขาออกมาจ่ายตลาดเขาบอกเขาจำได้เคยเป็นข่าวอยู่แล้วก็โอ้โหคนนี้แสบไม่เบาเลยแกล้งเป็นคนพิการอายุก็ไม่ใช่น้อยๆแล้วนะครับไปเรี่ยไรเงินชาวบ้านแต่ปรากฏว่าครับชาวเน็ตตั้งคำถามว่าโดนจับสึกมาแล้วแล้วก็จับอีกแล้วก็สึกอีกจับอีกสึกอีกหกรอบเนี่ยจะแก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างไรครับ
อืม ครับ
อ่ะเรื่องนี้คุณผู้ชมคิดไปตามๆกันแล้วกันนะฮะว่าเราจะแก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างไรอย่างที่บอกกฎหมายในประเทศไทยเนี่ยเวลาจับกุมเนาะเรื่องอะไรที่เป็นทำความเชื่อเนี่ยมันก็จะโดนค่าปรับไม่ได้เยอะหรอกเพราะว่าความเชื่อมันบังคับกันไม่ได้ไงคุณ
ครับ มาไวมากเนี่ยฮะ
อืม
ขยับจากแถบแถบเซ็นทรัลเวิลด์นะครับหรือว่าเพชรบุรีประตูน้ำไปที่บางบัวทองใช่ไหมครับ
ถูกต้อง อ๋อ
ที่จังหวัดนนทบุรี
ครับ
แล้วก็ด้วยความที่ยุคนี้สมัยนี้มันเป็นโซเชียลมีเดียนะ
ใช
แต่ว่าพระท่านอาจจะด้วยความที่เป็นผู้สูงอายุด้วยหรือเปล่า
่
ไม่ได้เล่นโซเชียล
อืม
ก็เลยอาจจะแบบว่าเขารู้นะนะฮะว่ามาอีกแล้วฮะ
อืมคือแกพิการจริงๆใช่ไหมฮะหรือว่าแกล้งน่าจะเป็นแกล้งใช่ไหมฮะ
แกล้งแกล้งทำทีเป็นผู้พิการ
เพราะว่าชาวบ้านบอกว่าแกขับกระบะมาถึงตลาดเองเลยด้วยนะครับแต่ว่าครั้งนี้อย่างที่บอกเนี่ยมาเป็นชุดแบบโอ้โหชุดนักปฏิบัติธรรมสีขาวอย่างที่บอกครับความเชื่อเนี่ยมันมันไปบังคับใครไม่ได้คนที่ยกมือกราบไหว้แล้วก็เอาเงินเข้าไปใส่ในบาตรเนี่ยคุณผู้ชมครับมันก็เขาก็ไม่ผิดเนาะเขาก็ถือว่าเขาทำบุญนะคุณแต่ว่าในกรณีนี้เนี่ยเห็นไหมฮะเดินลงมาจากกระบะแบบปกติเลยไม่ต้องแบบไม้เท้าไม่ต้องอะไรเลยคุณแล้วก็ที่สำคัญนะครับคือเรื่องของเรื่องคือมันไวมากจริงๆอย่างที่คุณอั้นบอกเพราะว่าโดนจับไปเมื่อวานนี้เองที่พาไปสึกนะฮะที่โรงพยาบาลสงฆ์พาไปลาสิกขาแต่ปรากฏว่าเช้านี้ไวจริงๆคุณผู้ชมครับสำหรับเหตุการณ์นี้นะฮะใช้คำว่าเป็นพระ
ครับ ครับ
ขาพิการที่โด่งดังในโซเชียลมีเดียหรือว่าเป็นพระปลอมนี่แหละที่เข้าไปเรี่ยไรนะครับโดนจับสึกมาแล้วหกรอบก่อนจะมาขอบวชเป็นเณรกลับมาเดินเรี่ยไรเงินอีกแล้วก็พาไปสึกอีกรอบหนึ่งรอบล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมาซึ่งก็มีคนพบเห็นนะครับบอกว่าเงินเต็มบาทเลยแล้วก็ไปแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับแล้วก็รวมไปถึงเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวกับการสงฆ์เนี่ยนี่เป็นช่วงการพูดคุยเจรจากันคุณผู้ชมเห็นไหมฮะก็มีพระรูปจริงเนี่ยท่านก็มาเหมือนเป็นการเตือนสติด้วยนะว่าท่านทำแบบนี้ไม่ได้นะมันไม่เหมาะสมมันทำให้ วงการพุทธเนี่ยมันเสื่อมลงไปเรื่อยๆแล้วสุดท้ายเนี่ยจะออกไปบิณฑบาต เขาเรียกว่าอะไรญาติโยมเขาก็ไม่อยากจะใส่ปัจจัยให้อ่ะคุณ
ครับ
เพราะว่าเขาก็กลัวแล้วนะฮะว่าจะเป็นพระจริงหรือพระปลอมอะไรประมาณนี้ซึ่งปรากฏว่าในช่วงคลิปที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยโอ้โหพระดังกล่าวนี้ทำท่าทีไม่พอใจเจ้าหน้าที่ด้วยนะแล้วก็เป็นการแบบเขาเรียกว่าอะไรด่าทอเออประมาณนั้นเลยทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยก็รู้อยู่แก่ใจว่าตัวเองทำผิดนะครับแต่ไปด่าพระจริงๆนะฮะจากการตรวจสอบประวัตินะครับทราบชื่อคือนายนิพนธ์อาชีพเดิมเนี่ยเป็นการทำเกษตรกรรมอยู่ที่จังหวัดสระบุรีแล้วก็ได้บวชเป็นพระที่จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับแต่หลังจากบวชเป็นพระที่หนองบัวลำพูก็เดินเรี่ยรายเงินมาเรื่อยๆตั้งแต่พื้นที่อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการแล้วก็มาเรื่อยๆนะครับจนมาถึงพื้นที่เซ็นทรัลเวิลด์อย่างที่คุณอั้นบอกแล้วก็สน.พญาไทที่ดูแลรับผิดชอบอยู่จนกระทั่งจับสึกนะฮะแล้วก็มีการโต้เถียงจนกลายเป็นคลิปไวรัลขึ้นมาสุดท้ายนะครับพระนิพนธ์เนี่ยอดีตพระนิพนธ์ละกันก็กลับไปบวชอีกครั้งแต่ว่าเป็นการบวชที่ถูกจับกุมในข้อหาเดินเรี่ยไรอีกครั้งหนึ่งเหมือนเดิมอย่างที่บอกหกรอบเนี่ยประวัติไม่ธรรมดาอยู่แล้วคุณ
ครับ
โอ้ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันนะ
ถูกต้องเนี่ยครับเขาก็ได้มีการโพสต์ลงใน TikTok นะครับ เอาผ้าเหลืองมาหากินทำทีพิการแล้วก็เดินเรี่ยไรเงินนะครับ ก็คือใช้ความน่าสงสาร ความน่าเห็นใจ ความเวทนานะครับในการที่จะเรี่ยไรเงินกับผู้คนนะครับ
อืม
เรื่องนี้ทั้งพุทธศาสนิกชน แล้วก็รวมไปถึงผู้คนในสังคมศาสนาอื่นๆ เขาก็ค่อนข้างเสื่อมศรัทธาอยู่เหมือนกัน เพราะว่าแวดวงผ้าเหลืองเนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นหลายกรณีอย่างต่อเนื่อง
ถูกต้อง ใช่แล้วค่าปรับคุณเมื่อคืนนี้ก็คือโดนไปแค่หนึ่งร้อยบาทอะคุณเอาจริงๆอย่างที่บอกนะมันกลายเป็นอาชีพที่แกเองคงนึกว่าพอมันทำแล้วมันง่ายอะคุณก็แค่เอาไม้เท้าค้ำยันแล้วก็มาเดินเดินสักหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วก็อย่างที่บอกเมื่อวานนี้จับไปนี่คือเงินเต็มบาทเลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้คุณผู้ชมครับเราห้ามการศรัทธาของประชาชนไม่ได้แต่ถือว่าเป็นการเตือนภัยแล้วก็แจ้งเตือนด้วยละกันนะครับแล้วก็เห็นหลังจากนี้เนี่ยเอาจริงมาตรการทางกฎหมายเนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเป็นยังไงต่อไป
ครับ ครับเนี่ยฮะกำลังขึ้นรถกระบะคันที่ขับมาอ่ะไม้เท้านะครับยังไงนี่นะครับก็น่าจะทำทีเป็นพิการไม่ได้พิการจริงๆ
อืม
แต่ว่าด้วยวัยนี้นะครับนะฮะเป็นผู้สูงอายุก็เวลาเดินเหินก็ไม่ได้แข็งแรงเหมือนกับคนทั่วๆไปด้วย
อื ม ครับ
แล้วก็ฝากไปถึงนะครับพระรูปอื่นๆที่ยังอยู่นะครับในผ้าเหลืองอันนี้นะครับพูดเป็นส่วนใหญ่ละกันเพราะว่าบางทีเนี่ยคนเสื่อมศรัทธา
ใช
แล้วก็บอกว่าหลายท่านก็ยังมีพฤติกรรมนะฮะก็คือเป็นอาชีพพระอาชีพพระก็คือนะครับใช้ผ้าเหลืองหากินไม่ว่าจะเป็นการเรี่ยไรเงินนะครับหรือว่าการนะครับไปหลอกลวงชาวบ้านอันนี้ก็ต้องนะครับระมัดระวังกันสักนิดหนึ่งด้วย
่ อืม บางคนบอกไม่เป็นไรเอาเงินใส่บาตรไปเอาเงินทำบุญไปใจเราอยากทำบุญอะไรอย่างเงี้ยจะไปอยู่ที่ไหนก็ช่างมันอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆต้องคิดแล้วนะว่าจริงๆเงินของคุณเนี่ยที่คุณเอาไปทำบุญเนี่ยมันจะอาจจะกลายเป็นเงินบาปก็ได้ไม่งั้นกลายเป็นว่าเงินบุญของคุณเนี่ยอาจจะไม่ได้บุญก็ได้เหมือนกันนะโอ้ลองคิดในมุมนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันคุณผู้ชมครับ
ครับ อืม